กองทัพภาคที่ 3 จัดโครงการสร้างเสริมสุขภาพ ลดเสี่ยง ลดโรค ลดสูญเสียกำลังพลและครอบครัวค่ะ ที่สโมสรบันเทิงทัพค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จังหวัดพิษณุโลกพลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการสร้างเสริมสุขภาพ ลดเสี่ยง ลดโรค ลดสูญเสียในกำลังพลและครอบครัวกองทัพภาคที่ 3 NAH Red Alert Monitor by My Doctor SE Application ซึ่งโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้จัดขึ้น เพื่อนำผลตรวจสุขภาพประจำปีของกำลังพล ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือโรค NCD มาติดตามเข้าถึงรายบุคคลค่ะ เพื่อหวังผลถึงการควบคุมป้องกันโรคได้ โดยใช้ My Doctor SE Application ในการเฝ้าระวังติดตามภาวะสุขภาพ โดยมีการอบรมให้ความรู้โดยใช้หลักของ 3 อ ได้แก่การรับประทานอาหารที่ถูกต้อง ออกกำลังกายอย่างไรให้สุขภาพดี และทำอย่างไรให้สุขภาพจิตดี เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ จากการนำผลตรวจสุขภาพประจำปีของกำลังพลมาใช้ดูแลภาวะสุขภาพ ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก และแม่ทัพภาคที่ 3 มีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อการติดตามเฝ้าระวังกำลังพลกลุ่มเสี่ยง และกลุ่มโรค การให้ความรู้ดูแลตนเอง และการติดตามเยี่ยมบ้าน รวมทั้งติดตามเฝ้าระวังปัญหาด้านสุขภาพจิตในกำลังพล และทหารกองประจำการ ให้ครอบคลุมในพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 3 และโรงพยาบาลสังกัดกองทัพบกต่อไป